ในรุ่นที่ 25 นะครับบางลมมือใหม่นะครับ เราจะไปหยุดกันที่รุ่น 25 นะครับ 25 เราจะหยุดทันทีเพื่อรับประทานอาหารนะครับ ไปแล้วทีมงานโอลีไปแล้ว เราจะหยุดไปในรุ่นที่ 25 นะครับเราจะพักรับประทานอาหารกันนะครับรุ่นที่ 25 นะครับ
หิวอีกแล้วเหรอ
หิว
โอ้
ไอ้ธงเหลืองมันหิวแล้ว
ไปกันแล้วในสนามตอนนี้ยังไงกันมาอีกแล้วสีเขียวๆทำได้ดีเหลือเกินตะลือมาแล้วตะลือมาแล้วขายแน่นอนครับขายวันนี้ขายที่นี่
เนี่ยรุ่นโอลือนี่เขาจะรู้มือกันเลยทีเดียวว่าใครขี่แบบไหนแบบไหนเขาไม่ขี่เกเรกันด้วยนะเขาขี่คุยกันไปมั่ง สนุกสนานกันไปมั่งและแถม มาที่หนึ่งด้วย นี่แหละความสนุกสนานกับทีมโอลือที่มีชีวิตอายุอานามก็อยู่เยอะทีเดียวนะครับแต่อย่างนี้ต้องรออุทัยไขโพลงสักหน่อยละมึงเอ้ยแหมไหปลาไปแตกก็ได้สิข่าวนี้โอลือยังนำครับยังนำแม่ผู้ใหญ่อุทัยก็เอาด้วยนะ
รุ่นนี้รุ่น ผู้ใหญ่อุทัยอยู่ที่สองอะสิ
สามเลยนะ
น่า1 กับ 2นี่ก็มีการแจกกันเบิ้ลจากปิดโตนด้วยใช้ยางปิดโตนได้เบิ้ลแน่นอนครับหมายเลข18บุญลือโชติวันครับโอ้อันดับที่2ก็ทำได้ดีครับอันดับที่2ครับ51วิชัยประดุงพันธ์ครับ
ช่างปอเช่บอกขอหยุดไปที่ 23 ครับผู้ใหญ่อุทัยดีกว่าให้มันจบอันนั้นไปเลยนะ 23 นะ ปอเช่ เราจะจบไปที่ 23 เพราะว่า <laughs> กรรมการเริ่มหิวเขาบอก 25 ไม่ไหว 25 ไม่ไหว
เรียบร้อยโดนไปแล้วตะเลโดนวิชัยพดุงพันธ์ขึ้นไปเรียบไปร้อยแล้วโอ้ ไหนล่ะลูกพี่ดาวเรืองสีสันดาผมเนี่ยดาวเรือง โอ้แจกกัน7อันดับด้วยรถ13 คันครับรับรางวัลกัน7คันตกรอบไป 6 คันมากันแล้วโอ้นี่วิชัยพดุงพันธ์ครับที่1ที่2บุญลือที่3ผู้ใหญ่อุทัยครับที่4น่าจะเป็นหมายเลข7ก็ต้องเป็นออสปีดครับ
อ้าว 50 ดูด้วยรถผลด้วยแล้ว
รถหนึ่งคันเอารถชิดให้ด้วยเอารถชิดด้วย
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกไม่ต้องรีบยกใจเย็นๆ
เป็นนักจอดปิโยเพชรศิลากรชิดด้านในก่อนครับชิดด้านในก่อนเพราะรถแข่งจะอ๋อลายไซเคิลรถแข่งจะบานออก
อ่ะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์จอมมา โอ้นักจ้อนครับ ศาลเจ้าโพเจริญปิโยเพชรศิลากรหน้าก่อนหน้าก่อนหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยเดิน
ใจเย็นครับไม่ต้องเดินครับนั่งก่อน
ใจเย็นกลางร่มให้ด้วย
เป็นไรหรือเปล่าเรียกกู้ภัยไหม
เดี๋ยวเอาแล้วธงเหลืองตีให้ด้วย
นั่งก่อนครับใจเย็นใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นั่งไปก่อน ถามเรื่องรู้สุขติดก่อนเรื่องรู้สุขติดก่อนเดี๋ยวให้กู้ภัยมาดูหรือเปล่า
เรียบร้อย